แม่ป่วยหนักจนเกือบจะจากไป แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นจะทำให้คุณไม่อยากเชื่อ มันไม่ใช่แค่การขอความช่วยเหลือจากครอบครัว แต่เป็นการทดสอบรักแท้ที่ทำให้ทุกสิ่งเปลี่ยนไปในพริบตา แล้วคุณคิดว่าผู้ชายที่เคยรักและแม่ผัวที่ไม่เคยเห็นใจจะทำยังไงในวันนั้น ติดตามตอนต่อไปจนจบ และคุณจะรู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของเงิน แต่เป็นเรื่องของความรักที่แท้จริง แม่ป่วยเข้าโรงพยาบาลฉันขอเงิน 45,000 กลับโดนผัว ถ่มน้ำลาย ใส่หน้าแม่ผัวปัดชามผ้าคว่ำตะคอก ในวันหนึ่งที่ท้องฟ้ามืดครึ้มฝนตกพรำๆมาพร้อมกับลมหนาวที่พัดผ่านหน้าต่างบ้านเสียงกระทบกระจกเบาๆ ฉันได้รับโทรศัพท์จากพยาบาลแจ้งว่าแม่ป่วยหนักต้องเข้าโรงพยาบาลทันที ใจฉันเหมือนจะหยุดเต้นตกใจจนลืมลมหายใจ แม่เป็นคนเดียวที่ฉันพึ่งพิงมาตลอดชีวิต แต่ตอนนี้ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไป ฉันรีบวิ่งไปหาผัวเพื่อขอเงิน 45,000 บาทที่ต้องใช้จ่ายในการรักษาแม่ เมื่อฉันบอกเขาเรื่องนี้เขากลับมองหน้าฉันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเย็นชา เขาถามกลับมาเสียงแข็งว่าทำไมต้องไปหามันด้วย ฉันเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะตอบกลับไปว่าแม่ป่วยหนักจริงๆ แล้วเขาก็โกรธขึ้นมา ผัวของฉันยืนขึ้นจากเก้าอี้เสียงเคาะรองเท้ากระทบพื้นห้องดังลั่น เขาหันมามองฉันก่อนที่จะถ่มน้ำลายใส่หน้าฉัน น้ำลายเย็นชาคล้ายกับการสาดน้ำเย็นลงบนจิตใจฉัน น้ำตาฉันเริ่มร่วงลงมาอย่างไม่สามารถควบคุมได้ ฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังล่มสลาย แต่ไม่ทันที่จะได้พูดอะไร แม่ผัวของฉันก็เข้ามาในห้องพร้อมกับชามข้าวในมือ เธอยิ้มแย้มแต่ท่าทีของเธอกลับเปลี่ยนไปทันที ก่อนที่แม่ผัวจะเอาชามข้าวปัดลงบนโต๊ะทำให้ข้าวกระเด็นไปทั่ว เสียงปัดชามดังอย่างชัดเจนสะเตือนใจฉัน ไม่น่าเอาเรื่องนี้มาพูดตอนนี้ แม่ผัวตะคอกใส่ฉัน ความรู้สึกช็อกและปวดใจทำให้ฉันแทบจะไม่สามารถยืนอยู่ได้ ห้องเต็มไปด้วยความเงียบที่หนาแน่น ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองหลุดออกจากความเป็นจริง แม้แต่ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นก็ยังไม่เท่ากับความรู้สึกสูญเสียที่ฉันกำลังเผชิญ ทุกอย่างดูเหมือนจะยิ่งเลวร้ายลงไปทุกที เสียงแผ่วเบาจากผัวของฉัน มันไม่ใช่เรื่องของบ้านเรา คำพูดนั้นทำให้ฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกระแทกเข้าไปในอก ฉันยืนอยู่ตรงนั้นสงบเงียบไม่กล้าพูดอะไร แต่ในใจฉันกลับเดือดพล่าน ฉันต้องการเงินเพื่อรักษาแม่แต่กลับถูกปฏิเสธด้วยคำพูดที่ทำร้ายจิตใจ ไม่ใช่แค่คำพูดแต่เป็นการกระทำที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น การเลือกข้างของเขาทำให้ฉันสงสัยในทุกสิ่ง มันไม่ใช่แค่การขอเงินแต่มันคือการขอความช่วยเหลือในช่วงเวลาที่ชีวิตอับจน แต่ฉันจะยอมแพ้หรือไม่ เสียงแม่ผัวดังก้องในหัว เธอทำให้ครอบครัวนี้เสียชื่อ เสียงที่ไม่หยุดยั้งทิ่มแทงเข้าไปในหัวใจของฉัน การต่อสู้ที่ไม่เคยสิ้นสุด แต่อย่างน้อยฉันก็ได้รู้ว่าความรักที่แท้จริงนั้นมันหายากเกินไป ในตอนนี้ฉันไม่มีใครนอกจากตัวเอง เสียงฝนยังคงตกหนักเสียงฟ้าผ่าดังก้องไปทั่วบ้าน และในใจฉันก็ยังคงสงสัยว่ามันจะจบลงอย่างไรเสียงฝนยังคงตกหนักเสียงฟ้าผ่าดังก้องไปทั่วบ้าน และในใจฉันก็ยังคงสงสัยว่ามันจะจบลงอย่างไร มันเหมือนกับการเดินในทางที่มืดมิดไม่มีทางออก ฉันพยายามมองหาทางแก้ไขแต่ทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวฉันกลับกลายเป็นอุปสรรค ผัวของฉันยังคงยืนอยู่ในห้องพยายามทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ฉันรู้ดีว่าในใจเขามีเพียงความเย็นชาและความไม่เข้าใจ แม่ผัวของฉันยืนอยู่ข้างๆโต๊ะอาหารกอดอกแล้วมองฉันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความไม่พอใจ เธอกำลังทำให้ทุกอย่างแย่ลง เสียงของเธอดังขึ้นอีกครั้ง มันเหมือนกับคำพูดเหล่านั้นจะทิ่มแทงเข้าไปในหัวใจของฉัน ฉันเริ่มรู้สึกเหมือนคนที่กำลังถูกตัดขาดจากทุกสิ่ง จากความรักที่เคยมีจากความเข้าใจที่เคยคิดว่าจะได้รับ ตอนนี้มันกลับกลายเป็นความผิดหวังที่ฉันไม่เคยคาดคิด น้ำตาที่ร่วงลงมาอย่างเงียบๆรู้สึกเหมือนความเจ็บปวดที่ยากจะอธิบาย ฉันพยายามกลั้นเสียงสะอื้นไว้แต่ก็ไม่สามารถหยุดมันได้ ในขณะที่ความเงียบในห้องเริ่มหนาแน่นขึ้นเสียงหายใจหนักๆของผัวและแม่ผัวดังก้องในหู ทุกคำพูดที่พวกเขาพูดออกมาไม่สามารถทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นเลย มันเหมือนกับโลกทั้งใบที่กำลังหันหลังให้ฉัน แต่แล้วอยู่ดีๆผัวของฉันก็พูดออกมาอีกครั้ง ถ้าแม่เธอป่วยจริงๆทำไมไม่หาเงินจากที่อื่นล่ะ คำถามนั้นทำให้ฉันรู้สึกเหมือนถูกตบหน้าอย่างแรง มันไม่ใช่แค่การตั้งคำถามธรรมดาแต่มันเหมือนกับการกล่าวหาว่าฉันกำลังโกหก มันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนถูกเหยียดหยามจนแทบจะไม่สามารถทนได้อีก คุณคิดว่าฉันไม่รักแม่เหรอ ฉันถามเสียงสั่น แต่เขากลับเงียบไปไม่มีคำตอบ ฉันรู้ดีว่าเขากำลังเลือกที่จะไม่สนใจความเจ็บปวดของฉัน ในช่วงเวลานี้ความรู้สึกโดดเดี่ยวและไม่เป็นที่ยอมรับมันเจ็บปวดจนไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้อีก ท่ามกลางความเงียบนี้ฉันเริ่มคิดถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต แม่ของฉันถึงแม้จะไม่เหลือใครที่ยอมช่วยแต่ฉันก็ยังคงยืนหยัด เสียงฝนที่ตกกระทบกับหลังคาดังก้องไปทั่ว แต่เสียงในหัวใจของฉันดังยิ่งกว่า แม่จะต้องดีขึ้นฉันบอกกับตัวเอง และในที่สุดฉันก็หันหลังเดินออกจากห้อง เดินออกไปในคืนที่มืดมิดท่ามกลางสายฝนที่ตกหนัก เพียงแค่ก้าวเดินไปข้างหน้าแม้ว่ามันจะยากและเหนื่อยแค่ไหน แต่ฉันยังคงมีความหวัง ถึงแม้จะโดดเดี่ยวแต่ฉันจะไม่ยอมแพ้ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อแม่ และวันหนึ่งเมื่อทุกอย่างจบลง ฉันจะกลับมาพร้อมกับความมั่นคงและความเข้มแข็งที่ไม่มีใครสามารถทำลายได้ เสียงฝนยังคงตกหนักในค่ำคืนนั้น แต่ความรู้สึกในใจของฉันกลับอุ่นขึ้น เพราะรู้ดีว่าการต่อสู้เพื่อคนที่เรารักนั้นไม่มีที่สิ้นสุด เสียงฝนยังคงตกหนักในค่ำคืนนั้น แต่ความรู้สึกในใจของฉันกลับอุ่นขึ้น เพราะรู้ดีว่าการต่อสู้เพื่อคนที่เรารักนั้นไม่มีที่สิ้นสุด ฉันเดินไปตามถนนที่เปียกชื้นรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนไปช้าๆ ท้องฟ้าครึ้มฝนโปรยปรายลงมาเป็นสาย แต่ความมืดในใจฉันก็ยังคงไม่หายไป มันเหมือนกับการเดินในหุบเขาลึกที่ไม่มีทางออก แต่มือของฉันกำแน่นขึ้น ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าจะมีใครเข้าใจหรือไม่เข้าใจ ไม่ว่าจะมีคำพูดไหนมาทิ่มแทงจิตใจ ฉันจะผ่านมันไปให้ได้ เดินผ่านหมู่บ้านที่เงียบสงัด ทุกบ้านปิดไฟ แต่ในใจฉันกลับมีแสงสว่างเล็กๆที่คอยนำทาง ถึงแม้ในตอนนั้นฉันยังไม่รู้ว่ามันจะจบลงยังไง แต่ทุกก้าวที่เดินไปข้างในฉันรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ในที่สุดฉันก็มาถึงโรงพยาบาล ก้าวเข้าผ่านประตูที่เปิดแง้มไว้ เสียงเครื่องมือการแพทย์เสียงคนเดินไปมาบรรยากาศในโรงพยาบาลดูไม่แตกต่างจากทุกครั้งที่ฉันเคยมาที่นี่ แต่ครั้งนี้มันต่างออกไป ฉันไม่รู้ว่าจะพบแม่ในสภาพไหน หัวใจฉันเต้นแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เสียงการพูดคุยของพยาบาลข้างๆแผ่วเบา แต่อารมณ์ในใจฉันเต็มไปด้วยความกังวล เดินไปตามทางที่รู้จักแต่ในครั้งนี้กลับรู้สึกเหมือนมันยาวไกลกว่าทุกครั้ง ทุกก้าวที่ฉันเดินเหมือนจะยิ่งยากขึ้น แต่ในที่สุดก็ถึงห้องที่แม่อยู่ ห้องนั้นเงียบสงบไม่มีเสียงอะไรนอกจากเสียงเครื่องมือการแพทย์ แม่นอนอยู่บนเตียงร่างกายดูอ่อนแรง ฉันยืนมองไปที่แม่ท่ามกลางความเงียบนี้รู้สึกเหมือนเวลาหยุดเดิน ไม่ว่าจะทำอะไรฉันไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้ น้ำตาฉันเริ่มไหลลงมาไม่หยุด แม่ ฉันเรียกชื่อเธอเสียงเบา แม่ขยับมือเล็กน้อยเหมือนกับรับรู้ว่าเสียงของฉันอยู่ข้างๆ น้ำตาฉันไม่หยุดไหล มันเป็นน้ำตาที่เต็มไปด้วยความหวังและความเจ็บปวดในเวลาเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรฉันก็จะอยู่ที่นี่กับแม่ จะไม่ปล่อยให้เธออยู่คนเดียวในช่วงเวลานี้ เธอคือทุกสิ่งในชีวิตของฉัน ไม่ว่าจะผ่านไปแค่ไหนฉันจะทำทุกอย่างเพื่อเธอ เสียงที่มาจากแม่ค่อยๆดังขึ้น ลูก แม่พูดเสียงแผ่วเบา หัวใจฉันสั่นสะท้านไปหมด แม่จะไม่ไปไหนนะ ฉันบอกกับแม่น้ำตาฉันยังคงร่วงหล่น ในขณะนั้นรู้สึกเหมือนเวลาในห้องหยุดลง ทุกสิ่งทุกอย่างหยุดอยู่ที่นี่ และฉันรู้ว่าความรักของแม่ไม่เคยหายไป มันยังคงอยู่ในตัวฉัน แม้จะมีความท้าทายมากมาย แต่ฉันจะไม่ยอมให้สิ่งใดมาทำลายความรักที่ฉันมีให้กับแม่ ฉันจะเป็นกำลังใจให้แม่ และเดินต่อไปในเส้นทางที่ไม่รู้ว่าจะมีอะไรข้างหน้า แต่สิ่งที่ฉันมั่นใจคือฉันจะไม่เดินคนเดียว ความรักที่ฉันมีให้แม่จะคอยเป็นแสงสว่างในทุกๆก้าว และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต ฉันจะยังคงอยู่ที่นี่กับแม่ จนกว่าเราจะผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปด้วยกันความเงียบในห้องเต็มไปด้วยอารมณ์ที่ยากจะบรรยาย เสียงเครื่องมือการแพทย์ดังแผ่วเบาขณะที่ฉันนั่งข้างๆเตียงของแม่ มือของฉันจับมือแม่ไว้แน่น มันเหมือนกับการยึดมั่นในสิ่งเดียวที่ยังคงมีอยู่ในชีวิตนี้ แม่หันหน้ามาทางฉันแม้ร่างกายเธอจะอ่อนแรงแต่ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความรักและความห่วงใย ลูก แม่กระซิบเบาๆ ฉันโน้มตัวไปข้างหน้าและตอบเสียงเบา แม่อยู่ที่นี่แล้วนะ น้ำตาของฉันไหลไม่หยุดมันไหลมาเหมือนสายฝนที่ตกไม่ขาดสาย มันเป็นน้ำตาของความเจ็บปวดความหวังและความรักที่ไม่มีวันสิ้นสุด ในตอนนั้นฉันรู้สึกถึงความเชื่อมโยงระหว่างเรา ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีแม่ยังคงเป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของฉัน ฉันไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่สิ่งที่ฉันรู้ตอนนี้คือฉันจะไม่ยอมให้แม่ต้องเผชิญกับความลำบากเพียงลำพัง ฉันจะอยู่เคียงข้างแม่เสมอไม่ว่าจะเจออุปสรรคหรือปัญหาหนักหนาสักแค่ไหน เวลาผ่านไปช้าๆแต่ทุกนาทีที่ผ่านฉันรู้ว่าแม่กำลังฟื้นตัวจากความเจ็บปวด หัวใจของฉันเต็มไปด้วยความหวัง และในขณะที่ฉันนั่งอยู่ที่ข้างเตียงนั้น ความคิดต่างๆก็ลอยเข้ามาในหัว ความคิดถึงวันที่เราเคยใช้เวลาร่วมกัน วันที่เราเคยหัวเราะด้วยกันวันที่แม่คอยดูแลฉันเสมอ ถึงตอนนี้ฉันจะเป็นคนที่คอยดูแลแม่แทน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันจะเป็นกำลังใจให้แม่ แม่ค่อยๆหลับตาลงอีกครั้งดูเหมือนจะหลับลึกขึ้น แต่รอยยิ้มที่เธอส่งมาให้ฉันก่อนที่หลับนั้นยังติดอยู่ในใจของฉัน มันเหมือนกับการยืนยันว่าเราจะผ่านมันไปด้วยกัน ในที่สุดเมื่อเวลาผ่านไปฉันก็เริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น แม้ว่าเส้นทางข้างหน้าอาจจะยากและท้าทาย แต่ฉันมั่นใจว่าด้วยความรักและความเชื่อมั่นที่เรามีต่อกัน เราจะสามารถผ่านทุกอุปสรรคได้ ในที่สุดเมื่อฉันได้ยินเสียงของพยาบาลเข้ามาในห้อง พยาบาลบอกว่าแม่ต้องการการดูแลอย่างใกล้ชิด แต่เธอยังไม่ยอมแพ้ แม่ยังคงมีความแข็งแกร่งในตัวเอง ฉันยิ้มอย่างอ่อนโยนให้แม่และในใจฉันก็ตัดสินใจว่า ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับความยากลำบากอะไร ฉันจะอยู่ที่นี่ตลอดไป ไม่ปล่อยมือแม่ไปจากกัน และเราจะต่อสู้ไปด้วยกันจนกว่าจะผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ การดูแลแม่ในตอนนี้กลายเป็นหน้าที่สำคัญที่สุดในชีวิตของฉัน ทุกวันทุกคืนฉันยังคงนั่งข้างเตียงแม่ ความรู้สึกของการอยู่เคียงข้างแม่ในยามนี้ มันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าเวลาหยุดไป เสียงเครื่องมือการแพทย์ที่ยังคงทำงานอยู่บอกให้รู้ว่าแม่กำลังฟื้นตัว แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือความสัมพันธ์ระหว่างเราที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ในทุกๆวันฉันคอยพูดกับแม่ แม้ว่าเธอจะยังคงอ่อนแอจากการเจ็บป่วยฉันเชื่อว่าเธอรับรู้ทุกคำที่ฉันพูด แม่ แม่ต้องแข็งแรงนะ ทุกครั้งที่ฉันพูดแบบนี้ความรู้สึกในใจฉันก็ยิ่งเต็มไปด้วยความรักและความห่วงใย ฉันไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองต้องเผชิญกับความยากลำบากแบบนี้มาก่อน แต่การที่ได้อยู่ข้างแม่มันทำให้ฉันรู้ว่าไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าความรักที่เรามีให้กัน วันหนึ่ง ในช่วงเช้าที่แสงแดดเริ่มส่องผ่านหน้าต่าง แม่เปิดตาขึ้นมาช้าๆ ฉันรีบยิ้มให้เธอและจับมือเธอเบาๆ แม่ แม่รู้ไหมว่าฉันจะอยู่กับแม่ตลอดไป ฉันบอกเธอ แม่ยิ้มให้ฉันอย่างอ่อนโยนราวกับว่าเธอรับรู้ถึงทุกคำที่ฉันพูด แม้จะยังพูดอะไรออกมาไม่ได้ แต่ดวงตาของแม่กลับบอกทุกอย่าง มันเป็นการสื่อสารที่ไม่มีคำพูดแต่ลึกซึ้งที่สุดในโลก ในช่วงเวลานั้นความหวังในใจฉันก็เพิ่มพูนขึ้น แม่จะต้องหายดี และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉันจะไม่ยอมให้แม่ต้องเผชิญกับความเจ็บปวดเพียงลำพัง เราเป็นครอบครัวเดียวกัน การดูแลแม่เป็นสิ่งที่ฉันภูมิใจที่สุดในชีวิต ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตมันสอนให้ฉันรู้ว่าความรักไม่มีขอบเขต และในทุกการเดินทางที่เต็มไปด้วยความยากลำบาก ความรักนั้นจะทำให้เราเข้มแข็งขึ้น ผ่านไปไม่กี่วันแม่เริ่มมีอาการดีขึ้น แม้จะช้าแต่ความดีขึ้นนั้นทำให้ฉันรู้สึกว่าเราจะผ่านพ้นทุกสิ่งไปได้ ในที่สุดฉันเชื่อว่าแม่จะกลับมาเป็นคนที่แข็งแรงเหมือนเดิม และไม่ว่าชีวิตจะพาเราไปที่ไหน ฉันก็จะยังคงอยู่เคียงข้างแม่เสมอ ทุกวันทุกเวลา ความรักที่มีให้กันไม่เคยสิ้นสุด มันจะเป็นแรงผลักดันให้เราก้าวผ่านทุกอุปสรรคที่เข้ามา และในที่สุดแม่จะหายดี เมื่อวันนั้นมาถึงเราจะกลับมายิ้มให้กัน และขอบคุณกันที่ผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ เพราะความรักที่มีให้กันนั้นไม่มีสิ้นสุด Right Ending Sexual So to Gracelyn Story เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วทุกวันฉันยังคงอยู่เคียงข้างแม่ แม้ว่าจะมีบางวันที่ท้อแท้และบางครั้งเราก็รู้สึกเหนื่อยล้า แต่ความรักที่เรามีให้กันทำให้ทุกสิ่งผ่านไปได้ แม่เริ่มฟื้นตัวอย่างเห็นได้ชัด แม้ร่างกายยังคงอ่อนแอ แต่จิตใจของแม่กลับเข้มแข็งขึ้นทุกวัน วันที่แม่สามารถนั่งได้เองอีกครั้งมันเหมือนกับการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของเรา วันที่แม่ยิ้มให้ฉันและบอกว่า ลูก แม่ดีขึ้นแล้วนะ คำพูดเหล่านั้นทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกับโลกทั้งใบกำลังหมุนไปในทิศทางที่ดีขึ้น มันคือช่วงเวลาที่เราได้เรียนรู้ว่าความรักคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ผ่านทุกความเจ็บปวดความท้าทายและความกลัว เราสองคนเดินผ่านมันมาด้วยกัน และวันนี้ฉันรู้ว่าเราจะไม่หยุดเดินไปข้างหน้า แม้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะยังมีความท้าทายมากมาย แต่ฉันเชื่อว่าความรักที่เรามีให้กันจะเป็นแสงสว่างที่นำทางเราไป ฉันและแม่จะยังคงอยู่เคียงข้างกันในทุกย่างก้าว และไม่ว่าเวลาจะผ่านไปแค่ไหน เราเป็นครอบครัวเดียวกัน และจะยืนหยัดไปพร้อมกัน เมื่อทุกอย่างสงบลง เสียงฝนที่เคยตกหนักจะค่อยๆหยุดลง ท้องฟ้าจะสว่างสดใส เหมือนกับการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของเรา ตอนนี้เราไม่เพียงแค่เดินไปข้างหน้า แต่เราเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ด้วยความรักและความหวังที่ไม่เคยจางหายไป นี่คือจุดเริ่มต้นใหม่ของเรา และทุกย่างก้าวต่อจากนี้เราจะผ่านมันไปด้วยกัน เพราะชีวิตที่แท้จริงคือการเดินทางร่วมกันไปข้างหน้า ในความรักและความหวังที่ไม่มีวันสิ้นสุด